แชทหลุด บอสบิ๊กโดนหักหลัง งานนี้เจ็บหนัก แม่อดีตแดนเซอร์แชทหลุดกับยายอัญชัน
สวัสดีค่ะพี่น้อง ต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุ้มยอดรัก ชาแนลค่ะ มื้อนี้อุ้มก็มีข่าวมาอัปเดตข่าวสารให้พี่น้องฟังคือเก่าเด้อค่ะพี่น้อง ประเด็นร้อนแรงค่ะ แชทหลุดค่ะพี่น้อง ยายอัญชันออกมาแฉค่ะพี่น้อง พยายามเสี้ยมเด้อค่ะเด้อ เป็นจั่งใดมาฟังกันค่ะ ช่วงนี้ค่ายโตเกียวมิวสิกนะคะก็เจอกระแสอย่างหนักเนาะค่ะพี่น้อง ก่อนหน้านี้มีการยุติบทบาทของแดนเซอร์อย่างน้องฟิล์มโตเกียวมิวสิกค่ะ หลายคนนะคะกะบอกว่ามันแปลกตรงไหนเนาะที่ยุติบทบาท
ในเมื่อน้องไม่ได้ทำงาน
กะต้องยุติบทบาทเป็นเรื่องปกติเนาะค่ะเนาะ เรื่องนี้ก็บ่จบบ่สิ้นเด้อค่ะเด้อ เกิดดราม่าเด้อพี่น้อง เมื่อเพจเพจหนึ่งค่ะ ขออนุญาตนะคะ อันเพจสบายดีทูเดย์นะคะเนาะ เพิ่นเอาแชทแชทหนึ่งค่ะ มาโพสต์ลงนะคะ พร้อมติดแฮชแท็กพร้อมค่ะพี่น้อง บอกว่าคิดจั่งใดปรึกษากับคนนี้ สุดท้ายแล้วโดนหักหลัง นั่น เกิดอิหยังขึ้นมาฟังกันต่อเลยค่ะจากที่หลายๆคนนะคะ
หลังจาก
เห็นแชทหลุดนะคะ ที่เพจเพิ่นโพสต์ลงนะคะ ก็พุ่งประเด็นไปที่คุณแม่อดีตแดนเซอร์ชาย ที่เพิ่งถูกพักงาน จนถูกยุติบทบาทนะคะ ไปล่าสุดนี่เองพี่น้อง ข่าวนี้เนาะ ชาวเน็ตนะคะ ก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นโซเชียลเลยค่ะ ว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่เนาะค่ะเนาะ ถูกหักหลังอีกแล้วว่าซั่น หลายคนสงสัยว่าถูกหักหลังแนวใดน้อว่าติ มาค่ะมาสิเว้าสู่ฟัง คือประมาณว่าอดีตแม่แดนเซอร์นี่ค่ะ ไปคุยนะคะเนาะ ไปคุยแชทกับผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ ซึ่งผู้หญิงคนนี้นี่เนาะ เป็นคู่กรณีของค่ายโตเกียวมิวสิกค่ะ เนาะพี่น้อง พี่น้องหลายคนก็สิรู้อยู่ดอกว่าแม่นไผบ่อยากเอ่ยชื่อเลยค่ะว่ายายอัญชันค่ะพี่น้อง เออ ซึ่งยายอันนี้เนาะค่ะเนาะ อันมักอันเฮ็ดเพจใน Facebook นะคะ มาโพสต์โจมตี มาโพสต์แซะทางค่ายโตเกียวมิวสิกนะคะ แล้วก็โพสต์แซะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เป็นประจำพี่น้อง เนาะ โพสต์แซะดูหลายเนาะค่ะเนาะ ทุกคนก็เลยตามหาว่ายายอันนี้แม่นผู้ใดน้อคือมาโจมตีค่ายโตเกียวมิวสิก มาเจอประเด็นนี้เนาะค่ะเนาะ แบบว่าเดือดมากค่ะพี่น้อง เดือดมากนะคะเรื่องนี้เนาะค่ะเนาะ ล่าสุดเกิดขึ้นเมื่อมีแชทหลุดออกมาเด้อค่ะเด้อ แชทหลุดก็คุยกันประมาณว่าแบบนี้ค่ะ สิเว้าสู่ฟัง อดีตแม่แดนเซอร์นะคะ แล้วก็บอกว่า รอทางค่ายแถลงนะคะ แถลงเท็จเหรอคะ ว่าซั่น อันอีกผู้หญิงคนหนึ่งว่าเนาะค่ะเนาะ ปั่นเรื่องเก่าค่ายอีบิ๊ก สาเหตุน้องเป็นไงคะ ดีแล้วค่ะที่น้องออกจากพวกมันมา พวกนั้นมันวัวลืมตีน ชอบใส่ร้ายป้ายสีคน ว่าซ่าน ยายอันนั้นว่าเนาะค่ะเนาะ แต่แม่อดีตแดนเซอร์เลาก็บอกต่อว่า สาเหตุก็ตามที่ค่ายแจ้งนั่นล่ะค่ะ น้องผิดกฎแต่ไม่ใช่เรื่องร้ายแรงนะคะ ใดๆแม่แนนขอเลิกจบตีทางค่ายโตเกียวมิวสิก ขอเลิกโจมตีว่าซั่นละว่าเนาะ คุณความห่วงใยติดตามเพจน้องและต่อต่อน้องด้วยนะคะ ว่าซั่นเนาะค่ะเนาะ อันแม่อดีตแดนเซอร์ก็กล่าวไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ นี่คือแชทหลุดออกมาค่ะพี่น้อง คิดว่าน่าสิคุยกันหลายเติบอยู่ค่ะ แต่ว่าหลุดออกมาประมาณนี้ค่ะพี่น้อง ก็เลยมาอัปเดตข่าวสารให้พี่น้องได้ฟังกัน จากที่โพสต์แล้วนะคะก็เฮ็ดให้ชาวเน็ตนะคะ แล้วก็แฟนเพลงแฟนคลับของค่ายโตเกียวมิวสิกออกมาวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างมากเลยค่ะ บางคนก็บอกผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ ว่าบ่จบบ่สิ้นว่าซั่น กับคำว่าโดนหักหลังแทงข้างหลังก็ดูเหมือนว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยคือเลาเฮ็ดดีแล้วนะคะ ทำอันบุญกับคนบ่ขึ้นนะคะ เหมือนทำคุณบูชาโทษโปรดสัตว์ได้บาปนั่นล่ะค่ะพี่น้องเนาะ หลายๆคนก็บอกว่าโอ้ยมันบ่สมควรดอก รู้ทั้งรู้ว่าเพจของอันยายอัญชันเนี่ยเป็นคู่กรณีของเพจโตเกียวมิวสิกนะคะเนาะ ของค่ายโตเกียวมิวสิกนะคะ เลามาโพสต์แซะอยู่ประจำ เป็นหยังอดีตคุณแม่แดนเซอร์นี่ถึงได้ไปคุยถึงได้ไปปรึกษาอิหยังกับเพจนี้ บ่สมควรที่จะคุยกันเนาะค่ะเนาะ บ่ควรตอบกลับตั้งแต่แรกแล้วแม่นบ่พี่น้อง อันนี้มาคุยกันแบบโอ้โห เหมือนหักหลังกันชัดๆเนาะ ผู้ใดเห็นแล้วก็นี่ล่ะค่ะ จะเกิดประเด็นดราม่ากระแสดราม่าอิหยังขึ้นอีกหรือเปล่าเนาะ บางคนก็บอกว่ายายอัญชันนี่จะกลับมาโจมตีเรื่องอิหยังอีกน้อ เบิ่งแหน่ ขนาดคนที่อยู่ใกล้บอสนะคะ คนที่อยู่ในในวงอยู่ในค่ายนะคะ ก็ยังกลับเอาเรื่องออกมาเว้าสู่เราฟังคือเก่าพี่น้อง ก็เลยได้สร้างเรื่องอิหยังมากมายมาโพสต์แซะโพสต์หยังอยู่เรื่อยมาเนาะค่ะเนาะ คนก็มองว่ามันเป็นเรื่องที่บ่ดีเลยนะคะเนาะ มันเป็นเรื่องที่บ่เหมาะสมนะคะ ที่ที่คนคนนี้นะคะ เลาเคยอยู่ค่ายโตเกียวมิวสิกมากับบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วนะคะ ทางบอสบิ๊กนี่ได้ให้โอกาส ในการทำงานมีคนรู้จักมากมายค่ะเนาะ ที่เลามาโด่งดังที่เรามารู้จักนี่ก็เพราะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ายโตเกียวมิวสิคเด้อค่ะพี่น้อง อืม แต่เลาก็บ่น่ามาหักหลังบอสบิ๊กเลยนะคะเนาะ นี่ล่ะก็คือประเด็นอันร้อนแรงภายในมื้อนี้นะคะ มีหลายเรื่องหลายราวแรงคักพี่น้องเนาะ ค่ะ พี่น้องเราก็ต้องจับตามองเบิ่งค่ะ ว่าสิมีประเด็นอิหยังเกิดขึ้นอีกบ่ ทางเพจยายอัญชันนี่ จะกลับมาโจมตีค่ายโตเกียวมิวสิคอีกบ่พี่น้องเนาะ หลายคนก็จับตามองนะคะเนาะ รวมไปถึงอุ้มด้วยค่ะเนาะ จั่งใดกะให้กำลังใจบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เด้อค่ะเด้อ แล้วก็ทีมงานโตเกียวมิวสิคทุกคนนะคะ ต่อสู้ไปเด้อ ให้ฟันฝ่าอุปสรรคทุกเรื่องที่มันเกิดขึ้น ให้ผ่านไปให้ได้ ให้เข้มแข็ง จงเชื่อมั่นในค่ายโตเกียวมิวสิคนะคะเนาะ จั่งซี้ล่ะค่ะเนาะ คนรักเราก็มี คนไม่รักเราก็มี ต่อหน้าดูเหมือนจะรักเรา แต่ลับหลังแทงข้างหลังเรานะคะเนาะ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่มาเว้าสู่กันฟังนะคะเนาะ พี่น้องหลายคนอาจจะนะคะ เอาเรื่องเรื่องนี้เป็นวิทยาทานหรือนะคะ เป็นคตินะคะ สอนใจเป็นประสบการณ์นะคะเนาะ ว่าบางบางครั้งแล้วเราเฮ็ดดีกับคนคนหนึ่งนะคะ แต่ว่าเขามองบ่เห็นความดีของเรา แล้วเขาก็เอาเรื่องของเราไปเว้าต่ออีกนี่ค่ะ คนที่เขาทำดีด้วย จะรู้สึกเสียใจมากๆนะคะเนาะ เพราะว่าเราหวังดีกับเขา แต่เขากลับมาแทงข้างหลังของเรา ก็คือจั่งแชทหลุดเนี่ยค่ะ ที่บอสบิ๊กโดนหักหลังงานนี้เจ็บหนักเนาะค่ะเนาะ หวังว่าบอสบิ๊กสู้ต่อไปเด้อค่ะเด้อ พี่น้องมีคอมเมนต์นะคะ เกี่ยวกับคลิปนี้แบบใดสามารถคอมเมนต์ลงใต้คลิปได้เลยเด้อค่ะเด้อเนาะ อุ้มก็มาอัปเดตข่าวสารให้พี่น้องฟังเท่านี้ล่ะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิหาข่าวใหม่ๆมาอัปเดตให้พี่น้องได้ฟังกันนะคะเนาะ สุดท้ายนี้นะคะ ก่อนสิจบคลิปนี้ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอุ้มยอดรักชาแนลด้วยนะคะ เพื่อสิเป็นกำลังและแรงใจอัปเดตข่าวต่อไปค่ะ สำหรับคลิปนี้อุ้มขอจบไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ